ทุกหน่วยเตรียมพร้อม ปฏิบัติการล่อซื้อเหยื่อกำลังจะงับเป็ด
ที่นี่มีอัปนมด้วยเหรอคะ
นี่อยู่ในร้าน
ไปอัพนมมา อัพนม ที่ไหนอะร้านเฮียเสงร้านขายส่งนะ
ลุย มันอะไรกันเนี่ย
เปิดคลินิกอัพนมโดยไม่มีใบรับรอง งานเนี้ยเฮียผิดเต็มๆรู้ไหม
มันผิดตรงไหน
ยังจะมาเถียงอีก
ก็มันอร่อยอะ
อร่อย
ครับ Dreamy Milky Cream อัพส่วนผสมของนมผงนิวซีแลนด์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกเมนูนมอร่อย อร่อย อืมอร่อย เข้มข้นหอมนมชัด Dreamy Milky Cream